คุณนี้ มันไม่มากไปเหรอครับ
ไม่มากไปหรอก ฉันต้องแน่ใจว่าหลังเวทีอ่ะจะวุ่นวายจริงๆ
แค่นั้นจริงๆเหรอครับ ผมว่า คุณต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ คุณคิดจะทำอะไร
คุณเนี่ยเหมาะสมกับเป็นสามีของฉันจริงๆเลยนะ
แล้วตกลงคุณจะทำอะไร
ปีเนี้ย ตำแหน่งธิดาชาวสวนต้องเป็นของฉัน
นี่คุณหมายความว่า อะไรของคุณ
มานี่
ดื่มน้ำก่อนนะคะขวดหน้าเลยจ้า น้ำมาแล้วค่ะแม่
ขอบใจมากจ้ะดอนรักนะดอน
ดอนรักนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ น้ำมาแล้วจ้า
ตื่นเต้นนะแม่
น้องเหนือของพี่ ดื่มน้อยๆหน่อยสิครับ
จะได้แต่งต่อไหม
อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณชายเม้งสวัสดีค่ะคุณดารณี
สวัสดีค่ะคุณดารณี ขอบคุณคุณดารณีมากๆนะคะที่ไว้วางใจให้กฐินได้เป็นตัวแทนในการประกวดปีนี้
แต่ปีหน้าขอโอกาสให้สุดใจบ้างนะคะ
ได้สิจ๊ะ แต่ว่าปีเนี้ยกฐินต้องเอารางวัลมาให้ดอนระทมของเรานะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณดารณีไว้ใจกฐินได้
ค่ะ นี่ระหว่างที่รอนะดื่มน้ำจิบก่อน อีกประมาณชั่วโมงเลยแหละกว่าจะขึ้นเวทีอ่ะสู้ๆนะ
ขอบคุณคุณดารณีมากๆนะคะ คุณดารณีทั้งสวยแล้วยังน้ำใจงามอีกอ่ะ